ได้อยู่ แต่ได้อยู่ได้กินบ่ นี่พี่น้อง โอ้ โอ้ยได้อยู่ครับ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม ภาพมา หาใส่ตุ่มปลาไหลนะครับ ที่ทั้งเบิดเก้าหลังนะครับผม นี่เก้าหลังครับ ครับ เหยื่อป่าครับผม เหยื่อปลานิ่นต้มครับ มาลองใส่เบิ่งมันจะเป็นไงครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปใส่ข้างใน จักสี่หลังครับผมเดี๋ยวก็ใส่ออกไปข้างนอกครับผม มันบ่มัน จะจะเป็นไดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะค่อยมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับผม อื่นเช้าครับ หาลุ้นหาเบิ่งน้ำกัน สิได้โตได้แต้ม ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบ่ครับผม เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนครับผม อันผมอาจจะบ่ได้ใส่ เบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นจะค่อยมาลุ้น มาเบิ่งน้ำกันโลดครับยามเช้าครับผม ได้ใส่แต่เหยื่อให้เบิ่งครับผม เบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดติดตามนะครับเด้อผู้ที่เข้ามาใหม่ครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวเอาใส่ครับ เดี๋ยวเหยื่อใส่ นี่ครับ ใส่ลงไปเป็นตัวเลยครับผม ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวอีก หาตัวครับผม เอาครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนครับผม เดี๋ยวมืออื่นจะค่อยมาลุ้นมาชมเบื้องน้ำกันครับผมมาลุ้นเบื้องว่ามันจะมีตัวมีแต้มให้พี่น้องในเบื้องในชมบ่ครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ครับ มาครับผม ป้ามา เก็บ จูครับผม ใส่แต่หมู่บ้านครับ นี่ก็มาขวบ เก่าครับผม บ่ได้มาย่ำเช้าครับผม นี่พามา หลุดมาเบิ่งน้ำกันครับย่ำแรง มันจะเปลี่ยนไดครับผม แต่พี่น้องเดี๋ยวพาไปลุ่นไปเบิ่งน้ำกันครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม ไปครับ มาครับ <coughs> มาลุ่นมาเบิ่งน้ำกัน นี่ นี่พี่น้อง มีตัววะ ได้ตัวได้แต้มบ่ นี่ครับผม ฝาก็เป็นสีขึ้นๆเนาะ นี่จังได นี่วะ บ่มีครับผม ดู <coughs> ได้ล้างนี่ ได้อยู่ แต่ได้อยู่ได้กินบ่ นี่พี่น้อง โอ้ โอ้ยได้อยู่ครับ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วครับแต้มหนึ่ง ใส่ไงอยู่ครับผม คุณพี่น้อง แต้มหนึ่งครับผม เป็นไง โอ้ มึงหลังนี่ดู คือบ่คือบ่ มีตัวบ่ หลุนเมืองน้ำกันครับ ทางใด หนักบ่ มีบ่มี มีบ่มี เอา มาครับ อีกถึงแต้มครับผม นี่ครับผม ว้าวแก้ว ไปครับไปรุ่นเบื้องต่อไปครับผม มา เบื้องหลังนี่ดู สามหลังผาดหลังแรกครับ เบื้องหลังนี่ดูบ่อนี่ หลังนี่คือบ่ สามผาดหนึ่งแล้วครับ สามหลังผาดไปหนึ่งหลังที่สี่ครับ หลุนเบื้องน้ำกัน นี่บ่ตัวนี้ นี่บ่ ตัวนี้บ่มีครับผม ตัวนี้แห้วครับพี่น้อง มาครับเบื้องหลังที่หา หลังที่หาจะเป็นไดเด้อพี่น้อง นี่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 หลังที่หาครับ สิมีบ่ สี่ สี่หลัง พลาดไปแล้วสองได้สองครับ เบื้องหลังนี่จะเป็นได โอ้หลังนี่ก็เหี่ยวครับผม ไปพี่น้อง มาหลังที่หก หลังที่หกเด้อพี่น้อง ครับหลังหก นี่บ่มี มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกัน จังได โอ้ยมีแต่บักหอยครับ มีแต่หอยมีแต่หอย มา เบิ่งหลังนี้อีก หลังที่เจ็ดเนี่ยครับ <coughs> นี่บ่ โอ้ โอ้ มีแต่หอยเลยพี่น้อง ใส่แปลนเกินไป เดี๋ยวอีกสองหลังครับ มา หลังที่แปด มีบ่หลังนี่ ได้อีกจักตัวจักแต้มบ่ หรือว่าจังใด มันแปลนโพดบ่ฮึ หอยหลายๆเด้นี่ มึงดู คือบ่คือบ่ โอ้ยบ่คือพี่น้อง ไปอีกหลังสุดท้ายครับผม มา หลังสุดท้าย ไหนมีตัวปะ ลูกพี่น้องมีตัวปะ หลังนี้ หลังนี้เป็นจะได้แต้มปะ จะได้แต้มเพิ่มปะ โอ้ย บ่มีครับผม หลังนี้ก็บ่เข้า ครับพี่น้อง นี่ครับสรุปผลงานให้เบิ่งได้สองแต้มครับได้ผัดเผ็ดอยู่ครับผม สุดยอดครับผม ใส่เก่าหลังครับ ได้สองแต้มก็ถือว่าโอเคครับแต้มสวยๆใหญ่ๆครับผม เดี๋ยว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อ สุขุทุกคนครับที่เขามารับชมใหม่ครับผม กดติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงส่ำนี้แหละครับผมเดี๋ยวเคลียร์ที่มันคอยออกแล้วก็เขาบานเลยครับผม ได้สองแต้มก็โอเคครับผม ใส่ ยังไงครับผม บิ๊กบิ๊ก หมานครับ ครับพี่น้อง ขอบคุณสุภูทุกคนครับผม